ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงแล้วนะครับผม พวกเราพักประจำชั่วโมงในการวิ่ง Grab กันครับผมวันนี้แดดร้อนเอาเรื่องเลยครับผม วันนี้เมื่อวานนี้เนี่ยฝนตกปล่อยๆบรรยากาศดีทำให้ไม่เหนื่อยแต่วันนี้แบบ แดดแบบจัดเต็มครับผมเดี๋ยวแวะเซเว่นครับหากาแฟกาแฟน้ำดื่มเย็นๆแล้วก็ หาอะไรรับทานรองท้องก่อน โอเค กินอะไรดีเนาะแฟร์สิ เดี๋ยว ขออนุญาตครับเอา เติมอเมริกาโน่ให้ร่างกายครับผมไป อเมริกาโน่ประสานเข้าเม็ดกาแฟระบดละเอียดหอมเข้มถึงใจ เอาเรื่อง ตอนนี้ออเดอร์ เข้าอีกแล้วครับผม Little Girl งามวงวาน ไก่ปิ้ง ว่าจะพักกินน้ำกินท่ากินอะไร สักสิบห้าทีพักทีเดียวปุ๊บงานเรื่องปั๊บ ไปเดี๋ยวรับออเดอร์ครับผมไป รับออเดอร์กัน let's go ถึงแล้วครับว่าผมมาลูกค้า
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Excuse me.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Can order?
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Excuse me.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
นะครับ
Everything I do so instinctive and so passionate.
โอเค Thank you very much.
Every word I move so descriptive like an adjective.
Enjoy eating.
I got a vendetta against people who patented being negative when you
ครับ ครับพี่ครับ ครับทุกคนตอนนี้ เราก็ พัก ดื่มน้ำดื่มท่ากิน ข้าวเที่ยงอะไรเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวพวกเราจะเดินทางกันต่อ ไปไปหางานแถวโซน ในเมืองกันนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็ จะบ่ายสองแล้วได้ไปแล้วสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อครับทุกคน let's go นะครับทุกคนตอนนี้ พักกันเป็น เวลาเกือบยี่สิบนาทีแล้วตั้งแต่ขี่มา งานเงียบมาก ไปทุกคน ดูทรงแล้ว งานเงียบกริบรอมา ยี่สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยว กลับไปแถวบ้านเดี๋ยวไปแถวจตุจักรบางซื่อดีกว่าไปไป let's go ไปครับทุกคน หลังรอมานานนะครับผมโอ้ เงียนมอ ห้านเจ้าเหนือ ห้านเจ้าเหนือ ยูเนียนมอ ถึงแล้วครับผมเดี๋ยวไปรับ ออเดอร์กัน let's go ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อ่าพอดีจะไปเอาออเดอร์ร้านอยู่ชั้นไหนครับพี่ เพิ่งเอารถจอดที่รถมอเตอร์ไซค์ครับ ชั้นอยู่ชั้น G ครับ โอเคครับ ครับครับ ร้านอ๋อโอเคครับพี่เดี๋ยวไปครับ ขอบคุณครับ ชั้นไหนครับ ออเดอร์สี่หนึ่งสี่ครับ มาครับ รับออเดอร์แล้วครับทุกคนสี่หนึ่งสี่